ท่านผู้ชมคะสองข้างทางหลวงวันนี้เรามีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการบำรุงรักษาทางหลวงมาฝากค่ะสำหรับการบูรณะบำรุงรักษาทางหลวงมี2รูปแบบได้แก่การบำรุงเชิงป้องกันและการบำรุงเชิงแก้ไข สำหรับการบำรุงเชิงป้องกันคือการซ่อมบำรุงทางตามวงรอบเวลาเพื่อป้องกันไม่ให้ทางหลวงชำรุดเสียหายมากขึ้นเป็นการช่วยยืดอายุการใช้งานของถนนประกอบด้วยงานฉาบผิวเมื่อเกิดรอยแตกขนาดเล็กและงานเสริมผิวเมื่อเกิดรอยแตกมากขึ้นเป็นคลื่นและมีร่องล้อ ส่วนการบำรุงเชิงแก้ไขคือการซ่อมแซมทางหลวงที่มีความเสียหายปานกลางจนถึงโครงสร้างทางมีวิธีดำเนินการ2วิธีคือการบูรณะโดยการรื้อแล้วก่อสร้างใหม่หรือวิธีเดิมโดยการขุดลอกผิวทางแอสฟัลต์และโครงสร้างชั้นทางที่เสื่อมคุณภาพออกไปแล้วจึงทำการก่อสร้างโครงสร้างชั้นทางใหม่ การบูรณะโดยการหมุนเวียนวัสดุชั้นทางมาใช้งานใหม่เป็นการซ่อมแซมบูรณะถนนที่เสียหายโดยการนำวัสดุชั้นทางเดิมมาปรับปรุงคุณภาพแล้วนำมาใช้งานใหม่ซึ่งโดยทั่วไปมีการเติมปูนซีเมนต์เป็นวัสดุผสมเพิ่มเพื่อปรับปรุงคุณภาพเพิ่มความแข็งแรงของชั้นทางใหม่และช่วยให้ถนนมีอายุการใช้งานที่ยาวขึ้น ทั้งนี้กรมทางหลวงจะมีหน่วยงานในพื้นที่ทั่วประเทศทำหน้าที่บำรุงรักษาทางหลวงได้แก่แขวงการทางสำนักงานบำรุงทางและหมวดการทางในสังกัดซึ่งกรมทางหลวงใส่ใจรายละเอียดและพิถีพิถันในการบูรณะและบำรุงรักษาทางหลวงทุกขั้นตอนค่ะ
ทางหลวงทั่วไทย ปลอดภัยทุกเส้นทาง